อืมครับภาษามาแล้วนะครับ
ไถนา
ไทยหน้าบ่ว่า
แมน
อืม
โอ้จ่าเอ็มนะไม่เจอกันนานเลย
โอ้หกเดือน
เนาะอาลีเด้
เกือบหกเดือน
บ่เจอกันโดนอาลี
แตะกอนปีใหม่พุ่นเนาะ
เฮ็ดหยัง
มักไง
เอากับมากตัว
ใส่แต่เกลือน่ะห้วยแต่เกลือนั่นใส่
เอ้ยอยากแซ่บก็ใส่รสดีจักหน่อย
ไล่เนื้อมา
เดี๋ยวพ่อครัวหัวแดงบ่แม่นหัวปลา
ผู้ใดเฮ็ดให้เนี่ย
อะไร
แอดมิน
สร้างแอนบ่สร้างแอนเฮ็ด
เห็นเป็นซื้อมาอยู่มื้อน่ะแต่บ่รู้ว่าสีนี้
แดดจนว่า
ซื้อไหม
น้องบ่
อันนี้แผนกพ่อครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ
ภาษาสวัสดีอีกรอบค่ะ
อ้าว มาน้ำมูอยู่ติ
มาอยู่มาอยู่
วายปล่อยมาผู้เดียวมาได้เห็นบ่
มาน่ะไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นจะได้เอาเข่าออกไปลุงเสือยังไง
เห็นแต่
บิ๊กเด้
ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กน้องบิ๊กอยู่ในบ้าน
เออ ลูกชายหล่ะบอกเฝ้าบ้านแม่กันออกเมื่อนา
จ้า
เบิ่งให้ตากแดดแดดจนว่าหนา
แดดแล้วหน้าไม่แล้ว
โอ้ยก็ละสิตาย
นูนี่ทำเมนูอะไรวันนี้
มื้อนี้ก้อย
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เนื้อ
เอ้ยเป็นทาใส่ซาใส่พ่อมาต่อยบ่ได้ย้อนได้อมันนี่ไข่กินแล้วเนาะ
โอ้ มาหมดเลยสวัสดีจ้า
ป่วยป่วย
เอาทรพีมาให้
โทรพีมาแน่น้องบิ๊ก
แดดดิ
อย่างครับพี่ครับพี่โอ
จองจ้องบ้านแม่เอิ้นจอง
โอ้เมือนภาษามันนี่รถหลายขนาดเลย
นี่ล่ะเขาเอิ้นจอง
เอาละแม่
วันนี้นูนี่โชคดี
ภาษา
สวยแล้วก็อย่างวะ
เป็นอย่าง
ภาษาถึงกับตกใจนะครับ มาถึงบ้าน
จะเลือกเอาคันไหนนี่
แล้วเอาคันนั้นเหรอป้าหกเจ็ดหกเจ็ด
คัน คันนี้ก็ได้ใจหกเจ็ดนะ
แล้วสามล้านห้า
หกเจ็ดของลูกเสือเด้อ
คนที่คุณกิดอยู่ในนี้แล้วจะไม่เห่า
แม่
โอ้ได้ข่าวว่า ภาษาถูกหวยมาสามงวดติดแล้ว
สองสอง
บอก
แม่เอาคันเนี้ย
สองหกเจ็ดลุงเสือได้นั่นเอาแล้วประมาณสามใบ
อ๋อเด็กมากเป็นบ่
แมน
เรื่องใดไง
นี่ว่าแม่สาเจ้ากวาดมันรอบ่ได้ดี
โอ้คือเราแล้ว
ไข่
ได้กินข้าวอันนั้นแล้วก็
อืม ตากแดดเนาะ
อืมตากแดด
กินยาหรอบ่
นี่ปีนบ่
กินแล้ว
ใส่นะแม่อันอันแนวเราก็มีลุงเสือตอนนั้นเรา
กินข้าวแล้วกินยา ขับรถมาเนี่ย
ขอให้
บ่
โอ
หน้าแดงเลย้อะ
แนวเจาะเราเลยบ่ได้ใส่
อืม
หน้าแดงเลยอะ
ก็ไม่สบายสิ
ใช้
ไม่สบาย
ใช้ผ้า
ร้อยเหรอ
ผ้าเช็ดตลอด
อืม
พิมเอารถไปนั่งเครื่องไป
ช่างพงนี่ไง
ขอให้ช่างพงหายไวนะครับผม เป็นกำลังใจให้เนาะ
เมื่อเอ่อเมื่อวานเราลงบ่อเนาะ
อืม
ก็แดดมันร้อน
อู้แดดร้อนแห้ง
ฮะ
เมื่อคืนนี้ก็ตีหนึ่งตีหนึ่งกว่านี่แหละก็หนาวสั่น
อืม
ลุกขึ้นกินยา
โอ้ยยางเกิดเขาใส่
อืมครับเดี๋ยวก็หายพี่
ครับ
โอ้โหเซอร์ไพรส์นะครับในครัวนะครับตอนนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับ
มาบ้านนุนุเป็นนุเป็นพ่อครัว อยู่กกอกช่างคงเป็นพ่อครัว
จะรับกันบ่
แมนกับเจ้าบ้านนั่นดิสันเนาะ
เนี่ยผงชูรส
นี่ครับบิ๊กย่างเสือนะครับ
ตัวคือเหงือออกหลายเถอะนุ
เสือป่ะบิ๊ก
ห่อนขนาด
ปลาประมาณสองช้อนนะครับ ก็มี
หือแต่ยังเฮ็ดจังซั่น
ภูมิเดียน้อยอยู่
โอ้มันหอมนะครับ มันหอมข้าวคั่วขึ้นมาเลยนะนะครับไม่มีใครน่าถุงเลย
แม่กินป่นปลาแล้ววะ
ครับ ก็แล้วก็คารุนคารุนนะครับ
โคเลโคเล
โอ้ตรงนี้แต่ว่าในบ้าน
ตาแสบเนาะ
ซิมสิ
เย็นนะครับ เย็นสบายออกข้างนอก
เป็นไดเป็นได
อืมมาว่ะ
เทแล้ว
มะนาวป่ะ
ไผสิใส่หมักนาวโลกว่าแม่นก้อยปลา
อืม
เฮ้ยล้น
ไปลูก
ใส่ลูกลูกมีบออก
บิ๊กบิ๊ก
มีบออกมาไว้ข้างๆนั่นละ
อืมมันมันตรงนี้เนาะ
มันมันสวบ
เนื้อเสือเนื้อเสือ โอ้นูนี้จัดเมนูเด็ด
ขวบป่ะจ้าขวบป่ะ
กลัวนะไปพอกินเด็ด
ยังก็บ่หากินดิ
เอาเพิ่นก็สิซอยจูน้ำลงซอยแล้วนะก้อยมัน
เอาไว้ทอดตอนแรกก็ได้ดอก
อืม
ซอยแล้วดิ
หึ
ซอยดิ
อ๋อซอยแล้วแล้ว
มันบ่เผ็ดกันนี่เด้นูนี่พริกนี่
อืมผมมันลำ
ไม่ต้องกลัวหลายนะโอ้นี่สวนยางข้างหลังนะครับนี่ภาษาบอกให้ไปเบิ้งห้องน้ำแล้วบ่ท่านเห็นนี่
โอ้พริกต้นนี้โอ้ยบุกครัวมาแล้วนะคะนูนี่นะพ่อครัวพ่อครัว
ในการและขอบครัวน่ะ
มาที่นี่ให้นูนี่เป็นพ่อครัวไปที่โน่นให้ช่างคงเป็นพ่อครัวนะ
ใส่น้ำปะ
ไอ้รู้สึกมั้ง
ส่วนน้องบิ๊กก็ย่างเสือร้องไห้
กินไผกินมัน โอ้ยอย่าใส่ไฟ
โอ้มาขามเปลือกก่อนเนี่ย
อีก
น้ำเปียก
ว้าดหลายเด้อ
มะขามเปียกได้พอดีเลย
อืมสองปุกบักไง <laughs> มาทาน
ไม่ไฟมันแห้งคีบลงเลยคีบทานเอาไว้ค่ะทางไฟคีบคีบทานออกมันแห้งโทษมันใหม่
ไหนนู่นนี่บอก ภาษา ภาษาใส่กระติกน้ำร้อนภาษาบ่เอากระติกน้ำร้อนก็ได้
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อันต้มน้ำร้อนไป
อยู่ล้างล้างล้างตู้เย็นในครัวข้างในเลย
ต้มน้ำร้อนไปเซฟพอมาต่อยก่อนจังหน่อย
อืม แล้วก็เศร้าแล้ว
เอาหมอน
เพราะอันนี้ก็เอากานี่เปิดแก๊สก็ได้นี่
บ่หนูสิเอาหมอนนี่
นี่หมอหมออยู่นี่
หม้อล่างเด้อมันหอยไว้โดนมันสิ
หนูสิเอาหมอนนี่ล่ะ
โอ้ สตาร์ทโรนัลโดผู้ใดเนี่ย
บิ๊ก
บีบอันมักนาวใส่จังหน่อยนะต้มไก่
แล้วแม่เอาไปให้พ่อนะ
ผมขอเท่า
ครอบครัวนะคะครอบครัวโดน
พ่อจะซื้อ
มาถึงก็จัดการแต่ผมแดง
สั่งมาแต่จีนบ่
เนี่ยบ่าวนุจัดเมนูเด็ดนะครับ
แม่ ลูก
เรามาดูกัน
มีแต่ผมแดงๆเนี่ย
ก้อยคั่วนะครับ
นี่ก็ลูกพลังตัวนี้
อืมเขาเอิ้นก้อยคั่วครับ ถ้าลาบสุกเขาสิบ่ใส่เลือด
ปิดไว้นะลูกเอ้ย
อันนี้เอิ้นก้อยคั่วนะครับอย่าสับสน
เอาใส่ถุงไงเนี่ย
แมลงวัน
ใส่ถุงไปใส่ตู้ไว้
โอ้หอมทะลุจอ
เอาเปิดไฟให้แม่ดูหรอกละ
หอมทะลุจอนะครับคลิปนี้
สิไปปฐมพยาบาลเอาผัวก่อนจังหน่อย
เนี่ยป้า
เฮ้ย
เป็นยังเหรอ
จังสิได้เฮ็ดเวียก
เฮ้ย
พากันลงน้ำแล้วเมื่อวานนี่
จัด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 
อ่า
เอาชิมมาดิ
คนดูดู
ฮะ
ลองชิมดิ
ลงน้ำอย่าเป็นพิษเหรอ
เนี่ยภาษาก็เพิ่งมาถึงเนาะ
เฮ้ย
แมน
เดี๋ยวแบ่งไว้ให้ลุงเสือด้วย
เอาข้าวไปส่งลุงเสือ
อร่อยไหม
แต่ว่าลุง
แก้ว
เดี๋ยว
อ้า
ฝีมือขั้นเทพเหมือนพ่อมาต่อยไหม
อ่า
โอ้หนูสุดยอดเลยหนู
อันนี้ก็ลูกลุงเสือเด้อ
ลงคลิปก่อน
โอ้ยามายามาแล้ว
กับภาษาฉัน
เอายามาแล้ว
เอาย่ามาแล้วบอกโอ้นี่แหละคุณย่านะโอ้หน้า
สวัสดีค่ะย่า
ย่ากระเป๋า
ย่ามาแล้ว ย่ามาแล้ว
ง่าสวัสดีครับ โอ้ยาพานะครับยาพาซิ่งมากนะครับ
สวัสดีครับน้องชายคนหล่อ
อ่าใส่ยาอยู่บ้านบ่
ฮะอยู่บ้านหั่นแหละ
มาจากบ้านบ่ เห็นตะปูอยู่หน้าบ้านมั้งครับ
อยู่ทางในไว้
อืม
หญ้าห่อนหลาย
แมมเลยครับ แอดแมมนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ได้กินข้าวไป ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ยัง
นี่ดูนี่เห็ดก่อยเห็ดลาบเลยไหม
บอก
สวัสดีค่ะ
ยาคุก็เอาละแม่สด
โอ้ยเดี๋ยวเลย
มาล่อหาอยู่หั่นล่ะ
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดี
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เฮ็ดแบบนี้เซอร์ไพรส์นะย่ามาแล้ว
เอาเก็บ มาล่อห่อนหลายเดียวจะว่า
นะคะ
ถ่ายเอา
อันนี้อันนั้นเราเราทำเอาไว้ทำกินเย็นก็ได้
โอ้ย่า
จะเอาใส่ใส่ถุง
ย่าหนูผมแดง หนูมาชุดนี้หนูผมแดง
โอ้ย สวดได้ค่อยนะ
เอาไป
แม่ดูดูดูเบานุ
สวย
ซื้อน้ำมาให้แน่
เบานุเบานุนุนำ
บ่าวเท้านะครับไปดูบ่าวนุเป็นบ่าวเท้า
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าใช่
เลยครับ
ไอ้พงษ์ลุงจิมลุงจิมว่าสนแล้ว
มันอีกเลยมันถึงน้ำ
ป๊าดไปเอาข้าวระบายบ่ลงแน่อยู่หลังอยู่กระบะน่ะ
อันนั้นละแนวต้อนรับแขก.
อยู่ข้างหลังน่ะ